สวัสดีสำบายดีจ้าเมื่อนี้จะพามาเบิงเพิ่นตากข้าวจ้า ข้าวหน้าบ้านจ้า จ้าดอกหญ้านี่ หลายหลายเพิ่นตากสามแดดล่ะ เพิ่นก็เอาบ่ทันได้เพราะว่าในหญ้าหลายจ้า มาส้มสิพามาส้มมาสัมภาษณ์เพิ่น วัด กระสอบนี่กระสอบหยังน้อนี่น้อ
กระสอบหญ้า
โอ้ยเอาไปเฮ็ดหยังนี่หญ้า
ปัดออกจากเขา
โอ้ย
มันหลายหลาย
หญ้าพี่น้องหญ้าอย่างเดียวในกระสอบนี่มีแต่หญ้า โอ้แท้หญ้านี่ มันเป็นตะกินยากแท้เนาะ
โอ้ยกินยากอีหลีแหละ
เขาหน้าวานวาสนานี่
หน้าวาน
โอ้ย เวลาไปสีก็มีแต่ดอกหญ้าเอาออกก็บ่เบิดเนาะ มันบ่เบิด
ออกกับบ่เบิดนั่นละมันหลายหลาย
หน้าดำพัน เฮ็ดน้อยๆมันก็ได้หลายเด้จ้ะแต่ว่ามันก็ งามพร้อมกินง่ายพร้อมนี่ล่ะหน้าหวานกับหน้าดำความแตกต่างมันเป็นแนวใดนะพี่น้องอยากให้เบิ่ง ความแตกต่าง ผู้หน้าเพิ่นงามเพิ่นก็ไข่อยู่ดอกหญ้าบ่หลาย อันนี้ เบิ่งดูนี่นี่คือหน้าเพิ่นมันบ่งามจ้ะ มันก็จะมีแต่หญ้าจังซี่แหละนี่ จ้างรถเพิ่นเกี่ยวลางเทื่อนั่น หน้าสามไร่ก็ได้ สิบสอบเนาะ บ่พอหอดค่าเกี่ยวบ่
บ่พอ
โอ้
ค่ากินกับบ่พอ
โอ้ รูปที่สันเฮ็ดหน้าปีนี่
รูป
กวด กวดคู่มือคู่มือแล้วเนาะนี่เนาะ กวดคู่มือเพื่อจะเลี้ยว
เฮ็ดหน้า หญ้าดอก ดอกหญ้าดอก
เพิ่นกวดมา
บ่แม่นหน้าเขา
กวดมานี่แต่ได้หญ้าอีหลีจ้ะ ได้หญ้าอีหลี คือตากอยู่นี่ก็มีแต่ดอกหญ้าส่วนมากว่าเขาอยู่กับดอกหญ้าพี่น้องเดี๋ยวจะเอาให้ส้มเด้อ นี่ แบบดอกน้อยๆนี่ก็หลายหลายจ้ะนี่ ทั้งผุนเพิ่นก็คือกันได้ผุน ทั้งผุนเป็นข้าวเจ้าทั้งนั้น เป็นข้าวเจ้า ก็โต๊ะข้าวเจ้าเพิ่นนี่ข้าวเจ้าหอมมะลิเพิ่นนี่ก็สิบ่ปานใดนี่ ดอกหญ้าก็บ่หลาย ตัวของเพิ่น ของเพิ่นดอกหญ้าบ่หลาย
อืมบ่หลายบ่หลาย
หอมมะลิตัวนี้ เพิ่นนั่งเฮ็ดว่าจักงาไม้งาตอกโอ้ย จะกินแนวใดนอไปเฮ็ดข้าวปลูกซะบ่นี่
บ่ดีเอาไว้กินนี่ละ
โอ้ย พี่น้องสมัยเป็นตะกินยากลำบากแท้